ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คิ้วตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้ครับแต่ก่อนนะครับคิ้วเนี่ยผมเห็นใครทำเงี้ยไอ้รุ่นน้องผมอ่ะมันปาดมาปุ๊บผมด่ามันเลยบอกเฮ้ยทำอะไรของเองวะไม่เห็นจะเท่เลยสุดท้ายนะผมปาดเองแล้วปาดเยอะกว่าด้วยปาด2อันเลยด้วยนะฮะ เรามาร้องเพลงกันดีกว่านะครับผม อาเธอร์ร้องเพลงนี้ฉันคิดว่าเพลงสะดุดโชย
ฉันคิดว่าแผ่นสะดุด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 
ลืมแล้วเหรอ
ลืมแล้วครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะอยู่กับอาเธอร์เหนื่อย
จริงเลยโย
ขอแยกข้างก่อนครับ จัดกล้องให้นะก่อนจัดกล้องให้นะก่อนหันไปดูได้เลื่อนกล้องมาเลื่อนกล้องมา เลื่อนกล้องค่อยๆเลื่อนมาเอาให้แน็กหลอกสุดเลื่อนเข้ามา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 
โอ้
หันมาทางนี้หน่อย
อ่า
หันมาทางนี้หน่อย
โอเคได้ครับโย
ทางนี้หน่อย
อ่ะฮะ
แล้วก็จัดไม้ให้แน็กด้วยเอาไม้มา
โอเค
ยกมา เอาเข้ามาเข้ามาเดินอ้อมมา ข้ามแล้วไหว้ด้วยอ้อมมาแล้วไหว้ด้วย ทำไมต้องไหว้อ่ะเพราะว่า เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามานั่ง
ได้ได้ได้
มานั่งด้วยกัน วงใหญ่วงใหญ่ไม่เป็นไรเล่าประวัติอีกครั้งนะครับ อันเนี้ยเป็นฆ้องวงแต่ว่าผมอ่ะไปซื้อไม่ทันเหลือแต่วงก็ยังเอามานะครับเพราะผมรู้สึกว่า ของพวกเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยมีคนนับถือเยอะมากนะเราก็อยากบอกว่าเอามาดูแลต่อถึงแม้ว่าจะเหลือแค่วงแล้วฆ้องเนี่ยป้าแกจะหยิบเอาไปขายเพราะมันมีราคาเหลือแต่วงให้ผมผมก็เอาผมชอบหมดอะใครทิ้งอะไรเนี่ยผมเอาหมดอะพวกเครื่องดนตรีไทยเก่าอะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาผ่านการไหว้มาผมมั่นใจว่าไม่นับไม่เกินโอ้โหต้องเกินเป็น100 ครั้งอะคนที่จะเล่นดนตรีไทยแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นฆ้องใช่ป่ะหมอเป็นฆ้องอะอาจจะมีสีทองมั่งสีเงินมั่งอะไรเงี้ยแต่มันมีราคาคนก็ถอดไปแล้วของพวกนี้คนก็ทิ้งแต่ว่านันแน็กก็ชอบนันแน็กก็เลยเก็บไว้สะสมบ้านนันแน็กเนี่ยใครเข้ามาเนี่ยจะเรียกว่ากองขยะหมดเลยแต่สำหรับผมเนี่ยผมรักกองขยะพวกนี้มากนะครับ ผมก็เลยมาเอา adapt หน่อยมาขายของนะครับเอาไว้เพราะเดี๋ยวนันแน็กจะฝึกขายของจริงจังนะไหนเธอลองฝึกขายของนะวันนี้เธอมาขายวิตามินครับผมคอลลาเจนวันนี้เธอมาขายคอลลาเจนครับ
วันนี้เราทำมาขายคอลลาเจนครับโยโยโย่
ติ๊งๆด้วย FC ได้ครับผม อ้าวไม่พูดอีก CF ได้ครับ
CF ได้ครับ
ไปอ้อมไปหยิบมาตั้งให้นะเยอะนะเอ้ยไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวเรามาร้องเพลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเข้ามาขายของทีนึงเอาเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไรอยากฟังเพลงโดเรมอนหรือว่าโดเรมี่หรือว่าเพลงอะไรแน็กร้องได้ทุกเพลงเลยภาษาญี่ปุ่นอะไรแน็กเก่งหมดเลย
จริงเลยโย
จริง สอนภาษาเพื่อนอะสอนภาษานันแน็กไม่ค่อยฉลาดเลยสมมติว่า
ได้โย
นันแน็กไปเจอสาวอะ
อ่ะ
เข้าไปอย่างแรกต้องบอกว่าอะไร
อันนี้ไม่รู้เลย
อ่ะ
ครับ
สมมุติว่าเดินไปปุ๊บ
อ่ะฮะ
สวัสดีภาษาอังกฤษอะไร
จะเรียกว่า hi ไม่ก็ hello
แล้วแค่นี้นะได้ไหม
อะไรนะครับ
เอาก็ฮัลโหลแล้วก็แค่นี้นะได้ไหม ได้ป่ะ
ก็ต้อง อยากคุยอะไรก็คุยเลยครับ
เอาแล้วถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราอยากจีบฝรั่งเราทำไงอ่ะสมมติเราเข้าไป hi hi หรือฮัลโหลก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้ว คุณสบายดีไหมต้องบอกว่าอะไร
How are you?
How are you คือ how are you เหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ยังอาจจะอาอีกโอ้หมอคันหนวดไหมเนี่ยหมอ
อ่ะฮะ ไม่คันกับโย
ไหนดูดิ มันก็ติดแน่นดีเนี่ย กาวพลังช้างนี่มันดีจริงๆเลยนะแต่ว่าออกไม่ได้นะติดไว้ให้นี่คืออยู่ยาวอีก10 ปีนะโอเคป่ะ
ไม่น่าจะได้นะครับโย
เนี่ยโอ้ยไปมาช่วยขายของดิแป๊บก็ต้องไปนอน
ได้ครับโย
ไหนอ่านไหนฟังหน่อยดิ
มองไม่เห็นนะครับโย
ไม่ต้องมองไม่เห็นแล้วแน็กก็มองไม่เห็นเหมือนกันมันไกลเกินไปไหนไปเลื่อนมาหน่อยไปเลื่อนเข้ามาใกล้ๆหน่อยไป
ได้ครับโย
ข้ามแล้วไหว้ด้วยข้ามแล้วไหว้ด้วย ไหว้แน็กด้วยไหว้แน็กด้วย อ่านคอมเมนต์ดิคุยเลื่อนเข้ามาเลื่อนมาหน่อยเลื่อนมาหน่อย ไหนทักทายคนดูทักทายคนดู คุยกับคนดูหน่อย
ว่าไงครับ FC
ให้เห็นนันแน็กด้วยเห็นนันแน็กด้วยเดี๋ยวช่องบินให้เห็นนันแน็กด้วยย่อต่ำหน่อยว่าไงครับ FC ย่า
โยโยโยย่า ย่า
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
50ครับ
50แล้วไม่ชูสองมือมือละ5 นิ้วอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า10 ขวบเลยแปลว่าปีนี้10 ขวบใช่ป่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วบอกคนดูดิเอาจริงๆในชีวิตจริงเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อาเธอร์9 ขวบ
9 ขวบ9 ขวบแล้วจะ10 ขวบวันไหน
ไม่อีกไม่กี่วันนะเธอก็10 ขวบแล้ว
คือ10 ขวบในวันที่เท่าไหร่รู้วันเกิดตัวเองป่ะ
22
22 เดือนอะไร
เดือนอะไรก็ไม่รู้
กุมภาพันธ์ใช่ป่ะ
ไม่รู้
กุมภาพันธ์ภาษาอังกฤษอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีคำนั้นสมมติว่า
ฮะ
Hi
หาย
hi หายหายนั่นคือโจรขึ้นบ้านเอาของหายไปหมดแล้ว
อ๋อ พี่โอ
อาเธอร์เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้อาเธอร์มีละครเรื่องอะไรบ้าง
ช่วงนี้อะเธอไม่มีละคร
ไม่ใช่ก็ที่เราถ่ายไปแล้วเตรียมฉายอ่ะฉายไปยัง
ผู้ใหญ่ลีเหรอ ยังไม่ฉายครับโย
น่ะเขาเรียกว่ามีละครเขาเรียกว่าเรายังมีละครอยู่โปรโมทละครผู้ใหญ่ลีไปดิ
โอเค ฝากดูละครผู้ใหญ่ลีด้วยนะครับทุกคน
เราเล่นเป็นผู้ใหญ่ลีใช่ป่ะ ฮะ
เราเล่นเป็นข้าวโพดครับ
ข้าวโพดฝักที่เป็นฝักแบบกินๆน่ะเหรอ
เป็นเด็กที่ชื่อว่าข้าวโพดครับทุกคน
อ้าวทำไมเขาเด็กเขาชื่อข้าวโพดอ่ะ แม่ชอบกินข้าวโพดเหรอ ไม่ขำดิคุยแบบจริงจังดิแน็กไม่ใช่คนตลกก็รู้อยู่
โอเคโอเคครับ
เออทำไมเราชื่อข้าวโพดอ่ะ
ไม่รู้ครับเห็นพ่อในเรื่องก็ตั้งชื่อมาเลยครับ
พ่อชื่ออะไรมังคุดเหรอ ไม่ขำนี่ไม่ได้เรื่องตลกมองกล้องด้วยคุยกับคนดูทางบ้าน
โอเคครับพ่อชื่อสมบูรณ์
พ่อชื่อสมบูรณ์
พ่อสมบูรณ์
แล้วคุณแม่
คุณแม่ตาย
เฮ้ย ในเรื่องใช่ป่ะ
ใช่ในเรื่องไม่มีคุณแม่
คุณแม่เสียชีวิต
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปตามดูกันละครฉายวันไหนเล่าให้เขาฟังหน่อยไป
ไม่รู้วันฉายแต่รู้ว่ามี
โอ้ยปวดหัวว่ะ ผมจะเอาไงกับไอเด็กคนนี้ดีวะคือไปถ่ายละครมาไม่รู้วันฉาย
ไม่รู้วันฉายครับโย
แต่รู้ว่ามีละคร
แต่รู้ว่ามีละครครับโย
แต่เมื่อกี้ก็ไม่มีก็บอกว่าไม่มีละครอยู่แป๊บนึงเรื่องอะไรอ่ะฝากคนดูอีกทีนึงเรื่องอะไร
เรื่องผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นครับ
มีใครเล่นบ้าง
อาเธอร์ ชื่ออะไรนะ
จำใครในกองไม่ได้เลยเหรอเธอ
อ่ะคนที่อาเธอร์จำได้มีอาเธอร์พี่จี
มองกล้อง
พี่จี พี่อาดา พี่แข
พี่แขคือพี่รัศมีแข
ใช่ครับ
อ๋อ ช่องไหนเอ้ยบอกให้ถูกช่องนะชัวร์ป่ะไม่ชัวร์ไม่ต้องบอกรู้ป่ะใส่ช่องอะไร
Workpoint
ชัวร์นะ
ชัวร์
ไม่ชัวร์นี่รับกรรมเองนะเข้ามานั่งคุยหน่อยเข้ามา
ได้
ปีนเข้ามา ไหว้นั่นด้วยไหว้นั่นด้วยแล้วก็ไหว้นี่ด้วย ข้ามมา
ได้ครับโย
ตดเหม็นมากเนี่ยเราเนี่ย
จริงเหรอครับโย
จริงครับ มันตดจริงๆนะครับเหม็นหึ่งเลยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
จริง
นี่ปวดอือครับเนี่ย
เปล่าครับ
ถ้าปวดอือไปอือนะครับอาเธอร์โอ้โหอาเธอร์จะมาตดในไลฟ์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เหม็นมากนะครับผมจะบอกเลยนะฮะและตอนนี้เราอยู่ในวงแล้วเราออกไปไหนไม่ได้นะครับ ขออนุญาต ไว้อะไรกับกลิ่นตดอาเธอร์แป๊บนึงนะครับ อาเธอร์ไปกินอะไรมาวะเนี่ยฮะ
กินพวกก่อนแล้วก็เค้ก แล้วก็
ไม่ต้องขำกบเกลื่อนตดโคตรเหม็นเลย
ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ในปีนี้นะ
ในปีนี้
แล้วก็ตลอดไปด้วย
ตลอดไปดีกว่า
ขอให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยมีสุขภาพทุกคนดีสุขภาพของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสุขภาพดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับโย
จริงๆเราอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงนะ ใช่ไหม
ใช่
คันหนวดจังเนี่ย
ยังครับ โย
อาเธอร์โตเร็วมาก ดีแล้วครับถ้ามันไม่โตนี่ผมก็น่าจะลำบากใจหน่อยนี่โตแล้วผมเนี่ยจริงๆสิ่งที่ผมกลัวมากเลยเนี่ยคือประมาณว่า ถ้าอาเธอร์มัน10 ขวบเนี่ยเราก็ต้องอายุ30แล้วตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วผมยังจำวันที่มันตัวเล็กๆได้เลยแต่ก่อนนี้ผมอุ้มมันเล่นทุกวันเลยเดี๋ยวนี้อุ้มไม่ขึ้นแล้วนะครับผม ไหนอ่านทำปะ
อ่านแต่อ่าน
ไหน อวยพรเป็นทำนองทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยดิร้องเป็นปะเนี่ยเราวัยรุ่นไฟน้ำนมฟันน้ำนมปะเนี่ย
เราไม่เป็น
แต่เฮเดนชอบฟังฮะ
ไม่รู้
ไหนลองร้องทรงยังแบดดิ
ส่งยังแบด
Sad อย่าง boy
แซดยังบอย
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
yo yo
โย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 
บุคคลสาธารณะมีความสุขมากรักษา366ผมอ่านไม่ทันอ่ะหล
Arthur sing a song.
านหล่อมาก อย่าไปเชื่อนะเขาหลอกแต่ถ้าเขาบอกว่าน้าหล่อมากคือเรื่องจริงเข้าใจป่ะ
ได้ โย
เย่เย่เย่นะครับหมอสุนินน่ารักนะใช่ไหมอยากเหมือนนะเราอยากรวยแบบเขาอะเนาะ
อยาก
เราพูดตรงๆเลยเราก็ต้องช่วยกันทำงานนะเผื่อเราจะรวยแบบหมอสุนินบ้างโอเคป่ะ
โอเคครับโย
เดี๋ยวไว้แน็กชวนมาไลฟ์ทำงานบ่อยๆสวัสดีแน็กสวัสดีครับอาเธอร์สวัสดีทุกคนอีกทีนึงเดี๋ยวเรามีคนบางคนก็เพิ่งเข้ามาด้วย
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ยังไม่ good night ครับผมแบตเหลืออีกเยอะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาเธอร์อยู่กับเราอีกสักพักอาเธอร์จะเต้นโชว์ด้วยนะครับผม
ใช่ครับโย
นี่นะฮะขอให้เธอไปดีขอให้เธอมีความสุขขอให้เธอหมดทุกข์เสียทีที่อยู่กับฉันครับ